ชอช้าง ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกเขียนตามเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัดห้าเส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่าชอช้าง น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับชอช้าง ชอช้าง ชอช้าง น้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือชอช้าง ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะชอช้าง จะออกเสียงว่าชอ น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับชอ ชอ ชอ น้องๆครับเมื่อน้องๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้วก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ รูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือชอช้าง ชอช้าง ชอช้าง ส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่า ชอ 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 น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆ จับดินสอให้ถูกต้อง แล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ